สรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอวานรนิวาส ประจำเดือนกันยายน 2565 2 กันยายน บุคลากร กศน.อำเภอวานรนิวาส ร่วมประชุมคณะกรรมการลูกเสือ เขตพื้นที่การศึกษาเขต 3 ครั้งที่ 2 ณ ห้องประชุมไมตรีจิต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาการประถมศึกษาสกลนครเขต 3 3-6 กันยายน กศน.อำเภอวานรนิวาส จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากร เพื่อเสริมทักษะการจัดการเรียนการสอน ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ กศน.อำเภอโพนสวรรค์ และ กศน.อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม 8 กันยายน บุคลากร กศน.อำเภอวานรนิวาส เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรอง และติดตามดำเนินงานกองทุนพัฒนาสตรีอำเภอวานรนิวาส ครั้งที่ 6 ณ ห้องประชุมอำเภอวานรนิวาส 11 กันยายน นายปราศรัย มณีวรรณ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอวานรนิวาส พร้อมด้วยคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ดำเนินการผลปฏิบัติงานของพนักงานราชการครั้งที่ 2 ปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอวานรนิวาส 12 กันยายน บุคลากร กศน.อำเภอวานรนิวาส เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการคุณภาพชีวิตอำเภอวานรนิวาส และสภาสุขภาพอำเภอวานรนิวาส เพื่อขับเคลื่อนงานและพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนอำเภอวานรนิวาส ณ ห้องประชุมอำเภอวานรนิวาสชั้น 2 17 ถึง 18 กันยายน กศน.อำเภอวานรนิวาส ดำเนินการสอบปลายภาคเรียนการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ณ สนามสอบโรงเรียนอนุบาลวานรนิวาส และโรงเรียนมัธยมวานรนิวาส 19 กันยายน บุคลากร กศน.อำเภอวานรนิวาส นำนักศึกษาระดับ ม.ต้น นายศิริราช เพ็งจันทึก เข้ารับทุนการศึกษาเรียนดีแต่ยากจน และขาดแคลนทุนทรัพย์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 19 ถึง 23 กันยายน ศูนย์ทดสอบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-exam ศูนย์ทดสอบกศน.อำเภอวานรนิวาส ได้ดำเนินการสอบประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ โดยมีนักศึกษาจากกศน.อำเภอคำตากล้า กศน.อำเภอพรรณานิคม กศน.อำเภอบ้านม่วง และกศน.วานรนิวาส 20 กันยายน บุคลากรกศน.อำเภอวานรนิวาส เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ณ ห้องประชุมอำเภอวานรนิวาสชั้น 2 21 ถึง 23 กันยายน นายศิริวัฒน์ เทศประสิทธิ์ ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอวานรนิวาส พร้อมด้วยนายพรสวรรค์ แสงมณี นักเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เข้าร่วมการประชุมสรุปผลการดำเนินงานโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ โรงแรมราชสุภมิตร อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี 23 กันยายน บุคลากรอำเภอวานรนิวาส เข้าร่วมงานและมอบรางวัลสนับสนุนกีฬาหนุมานน้อยเกม ณ โรงเรียนอนุบาลวานรนิวาส 26 กันยายน นายปราศัย มณีวรรณ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวานรนิวาส พร้อมด้วยบุคลากรครูกศน. ร่วมต้อนรับคณะครูและนักเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลวานรนิวาส ที่ได้จัดทำโครงการจัดการเรียนรู้นอกสถานที่ ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอวานรนิวาส 27 ถึง 28 กันยายน นายปราศัย มณีวรรณ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวานรนิวาส พร้อมด้วยบุคลากรครูกศน. ร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาบุคลากรเพื่อเสริมสร้างทักษะวิชาการสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ โรงแรมสกลแกรนด์ จังหวัดสกลนคร 30 กันยายน บุคลากรกศน.อำเภอวานรนิวาส ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการค่ายสัมมนาวิชาการผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษาครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ท่านสามารถติดตามเราได้ที่ เฟซบุ๊ก กศน.อำเภอวานรนิวาส หรือทางเว็บไซต์ www.sakon.nfe.go.th/wanoniwat